ค่ะ เอาเป็นตุ๊กตานอนเงียบๆทำไงนะคะ เป็นตุ๊กตานอนแล้วเงียบๆทำไง ทำเงียบๆทำเงี้ย อย่างนี้เหรอคะ ทำมือด้วยทำมือด้วยเออ อี อย่าเอามือลงปาก ค่ะตุ๊กตา ตุ๊กตาหลับแล้ววันนี้จะหลับหรือยังคะ อืม ตุ๊กตาหลับปุ๋ยแล้ว เงียบๆนะคะ อยู่เงียบๆค่ะ
ตา อา